สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูขนมชั้นชาไทยหอมๆนะคะ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มอร่อยทำง่าย แล้วก็ส่วนผสมน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใช้แป้งเท้ายายม่อมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาสกัดน้ำชากันก่อนนะคะ ใช้ชาไทยตามือค่ะจำนวน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนจำนวน 100 ml ราดให้ตัวผงชาโดนน้ำร้อนให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนๆสักเล็กน้อยค่ะ จากนี้เราจะสกัดชาไว้สัก 5 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาก็ยกเอากากชาออกได้เลยค่ะ เราจะแบ่งน้ำชาไทยมาใช้ทั้งหมด 35 ml นะคะ ต่อมาก็มาผสมตัวแป้งขนมกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 10 กรัม ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง 75 กรัม น้ำตาลทราย 110 กรัม ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ เวลาเราละลายกับกะทินะคะ ตัวแป้งของเราจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อน แล้วก็จะละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอีกเช่นเคยค่ะ ก็ใส่ทั้งหมด 150 ml นะคะ ก็คนให้ตัวแป้งกับน้ำตาลละลายดีค่ะ ได้แล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาแบ่งเป็น 2 ส่วนให้เท่าๆกันนะคะ โดยส่วนแรกเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะจำนวน 35 ml ส่วนที่ 2 เราจะใส่เป็นน้ำชาไทยนะคะจำนวน 35 ml เช่นกันค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับถาดที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นถาดขนาด 8x8x2 นิ้วนะคะ ก็นำมาทาด้วยน้ำมันให้เรียบร้อยค่ะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดถาดนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดก่อนค่ะ เป็นเวลา 5 นาที และเมื่อครบเวลาแล้วก็เทน้ำแป้งส่วนแรกลงไปเลยค่ะ จะใส่ในส่วนของสีส้มก่อนหรือว่าสีขาวก่อนก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เราชอบได้เลยค่ะ ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนึ่งด้วยไฟกลางเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็ให้เทแป้งชั้นที่ 2 ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเช่นกันค่ะ แล้วก็นึ่งต่ออีก 5 นาทีนะคะ ค่ะนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตาแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เมื่อขนมของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ เราก็จะมาม้วนขนมกันเลยค่ะ ก็แซะขอบด้านข้างทั้ง4ด้านก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆพับปลายนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆจนสุดแผ่นค่ะ ก็พยายามม้วนให้แน่นนะคะ เวลานำขนมไปตัดแล้วตัวขนมของเราจะได้ไม่แยกออกจากกันนะคะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะนำไปตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะ สำหรับขนาดเพื่อนๆก็สามารถกะได้ตามชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นชิ้นโลที่สวยงามนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะตัดให้เสร็จเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะขนมชั้นชาไทยแบบม้วนโรลของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตัวเนื้อขนมของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มรสชาติหวานกำลังดีแล้วก็หอมกลิ่นชาไทยมากๆค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ